เก้า วิธีทำให้คนชอบคุณ วันนี้จะมาพูดถึงวิธีการนะครับที่ทำให้ คนนั้นชื่นชอบหรือรู้สึกชอบในตัวคุณ เพราะว่าคุณมีนิสัยพฤติกรรมหรือลักษณะดังต่อไปนี้ครับ ซึ่งก็เป็นวิธีการที่เราสามารถที่จะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงบางอย่าง ซึ่งนำไปสู่การที่ทำให้คนอื่นนั้นรู้สึกชื่นชอบในตัวเรานั่นเองครับ วันนี้ก็เลยนำวิธีการทั้งหมด เก้า เทคนิคหรือ เก้า วิธีการมาเล่าให้ฟังกัน จะประกอบไปด้วยอะไรบ้าง เดี๋ยวเราลองไปฟังกันเลยดีกว่าครับ ข้อแรกเลยครับ การที่รู้สึกถึงความเป็นมิตรนะครับ รู้สึกถึงความสัมพันธ์ที่ดีก็เกิดจากรอยยิ้มที่มาจากข้างในครับ การมีรอยยิ้มที่จริงใจอยู่เสมอ เป็นยิ้มที่ไม่ได้เสแสร้งนะครับ ต้องยิ้มที่ออกมาจากข้างใน จะเป็นรอยยิ้มเนี่ยแหละ จะเป็นสิ่งที่นำมาซึ่งมิตรภาพนะครับ ยิ่งเรายิ้มทั้งดวงตา ทั้งริมฝีปาก แล้วก็มาจากข้างในเนี่ย ก็จะเป็นการยิ้มที่แสดงถึงความจริงใจ ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งสัมผัสถึงความเป็นมิตร แล้วก็จะรู้สึกถูกชะตากับเราเลยตั้งแต่แรกเห็นเลยทีเดียวเชียวละครับ เพราะฉะนั้นแล้วการยิ้มไม่ใช่ว่า สั่งแต่ว่ายิ้มนะครับ ต้องยิ้มแล้วก็รู้สึกดีจากภายในด้วย คิดดีพูดดีทำดี เริ่มจากคิดดีแล้วก็แสดงออกมาในรูปของอวัจนภาษาก็คือการยิ้มแย้ม แสดงถึงความเป็นมิตรแบบนี้ครับก็ที่สำคัญนะครับ ก็จะทำให้ถ้าเกิดเรารู้สึกจากภายในแสดงออกมา ก็จะทำให้เรารู้สึกว่าเรามีความสุขนะครับ ก็ทำให้สมองเนี่ยหลั่งสารแห่งความสุขออกมา แล้วก็ทำให้คุณมองดูเป็นคนที่ เป็นคนที่มีความสุขแล้วก็ มีชีวิตในแง่บวกนะครับ คือเป็นคนมองในแง่บวก เพราะเป็นคนที่ยิ้มออกมาจากใจ ยิ้มออกมาแล้วแสดงถึงความจริงใจที่ดี ข้อนี้เลย ข้อง่ายๆ ข้อแรกเลย ทำให้คนชอบเนี่ยต้องแค่ยิ้มเองยิ้มแย้มแจ่มใส ที่มาจากข้างในนะครับ ข้อต่อมาครับ ข้อที่สอง เมื่อยิ้มแล้วเนี่ยเราก็ต้องมีความเอาใจใส่นะ การเอาใจใส่ใครสักคนหรือว่าคู่สนทนาหรือว่าเรากำลังทำกิจกรรมร่วมกับใครเนี่ยครับ การเอาใจใส่ดูแลเห็นสิ่งเล็กๆน้อยๆเนี่ยเป็นสิ่งที่ทำให้เขารู้สึกว่าเราให้ความใส่ใจให้ความสนใจ แล้วก็จะนำมาซึ่งความรู้สึกที่ดีๆนั่นเองครับ เพราะว่าการที่จะเอาใส่ใจเอาใจใส่นะครับ จริงใจต่อคนอื่นอย่างจริงอย่างแท้จริงเนี่ยเป็นสิ่งที่ทำให้คนอื่นนั้นรู้สึกได้ ยอมรับได้ แล้วเขาก็จะแสดงความจริงใจออกมาเหมือนกัน คุณย่อมจะได้รับความจริงใจตอบแทน พูดง่ายๆคือเมื่อกี้เรามาจากข้างในตั้งแต่คิดและคราวนี้เรากระทำนะครับ พูดดีทำดีนะ ก็เป็นการแสดงความเอาใจใส่ เมื่อเรารู้สึกจริงใจทำสิ่งดีๆกับคนอื่น ก็จะได้สิ่งที่จริงใจและสิ่งที่ดีๆกลับมาเช่นเดียวกัน ข้อนี้ก็เป็นข้อที่ไม่ได้ยากนะครับ เริ่มจากข้อแรกคือยิ้มอย่างจริงใจ ข้อสองก็คือเอาใจใส่นั่นเองครับ ข้อต่อมานะครับ ให้รู้จักการจำชื่อคู่สนทนาหรือคนที่เราจะทำกิจกรรมได้เพราะว่าอะไร เพราะว่าเนี่ยจะแสดงถึงความเอาใจใส่นะ มีโอกาสก็ยิ้มทักทายนะครับ ใครๆก็ชอบคนที่แลดูอารมณ์ดี มีความสดใสมากกว่าคนที่ดูซึมเศร้าอมทุกข์อย่างแน่นอนเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ เมื่อกี้คือเริ่มจากการยิ้มการเอาใจใส่นะครับ ต่อมาก็ต้องจดจำชื่อให้ได้ด้วย ก็จะเป็นสิ่งที่ดีทีเดียว ก็ต้องยิ้มทักทายนะครับ แล้วก็ มีโอกาสก็สวัสดี แล้วก็ต่อท้ายด้วยชื่อของเขา รับรองว่าจะสร้างความประทับใจได้แบบไม่ยากเลยทีเดียวนะ ข้อนี้ก็ถือว่าเป็นข้อที่มีความสำคัญเลย ต้องหัดจำชื่อเขาให้ได้นะครับ ถ้ารู้จักกันเจอหนึ่งครั้งแล้วครั้งต่อไปก็ต้องพูดชื่อเขาออกมาได้เลยอย่างนี้ ต่อมาครับ เมื่อจำชื่อได้แล้ว สิ่งต่อมา ก็ต้องรู้จักการแนะนำตัวเองครับ การแนะนำตัวเองอย่างนุ่มนวลเนี่ยก็ต้องรู้จักนะครับว่า บางทีเราอาจจะ เจอคนที่ไม่รู้จักแต่มีโอกาสที่จะต้องพูดคุยติดต่ออยู่บ่อยๆ ก็ต้องรู้จักวิธีในการที่จะแนะนำตัวเอง ให้ดูดีให้ดูนุ่มนวลนะ ให้ดูมีมนุษยสัมพันธ์ต่างๆ เพราะว่าการแนะนำตัวเองไม่ว่าจะแนะนำให้คนที่เป็นผู้ใหญ่กว่า มีตำแหน่งมากกว่าหรือเด็กกว่าหรือระดับเท่ากันเนี่ยก็จะมีวิธีการที่แตกต่างกันออกไปครับ ซึ่งวิธีการที่ดีก็คือก็ต้องดูว่าเราจะแนะนำใครนะ แล้วก็แนะนำตัวเองให้เขารู้จักกับเราด้วย ก็จะทำให้เขาเมื่อเขารู้จักเราแล้วเนี่ยมันก็จะรู้สึกถึงความสนิทสนมมากขึ้นนะ เราเรียกชื่อเขารู้จักเรานะครับ ข้อต่อมาครับ ข้อที่ห้า ข้อที่ห้าก็คือเป็นผู้ฟังที่ดีนะ หลายคนเนี่ยขาดข้อนี้เลย รู้สึกเขารู้สึกดีทุกอย่างแล้ว แต่เวลาพูดคุยกันแล้วทำเป็นไม่สนใจนะครับ จริงๆอาจจะไม่ได้สนใจ ก็จริงๆอาจจะไม่ได้สนใจ จริงๆอาจจะสนใจก็ได้ แต่ว่าลักษณะท่าทางดูไม่สนใจมัวแต่ไปกดโทรศัพท์มือถือ ซึ่งมันเป็นการเสียมารยาทอย่างอย่างยิ่งเลยนะ หรือว่าเวลาเขาพูดก็รอให้เขาพูดจนจบก่อนแล้วค่อยพูดก็ได้ อันนี้แหละจะเป็นลักษณะของนักฟังที่ดี แล้วก็จะสนับสนุนให้คนอื่นได้พูดเรื่องราวต่างๆนะครับ รวมถึงการที่ให้คนอื่นพูดแล้วเราฟังเนี่ยก็จะทำให้มีคนรักมากกว่าด้วย อีกอย่างเราก็จะได้เรียนรู้อะไรสิ่งใหม่ๆจากคนอื่นด้วย เพราะฉะนั้นแล้วต้องเป็นนักฟังที่ดี เริ่มจาก อาจจะแค่คนรอบตัวก่อนนะครับ หัดจะฟังรับรับฟังเรื่องราวต่างๆนะ แล้วก็ทำท่าทีสนใจหรือถามไถ่ให้รู้สึกถึงว่าเรากำลังสนใจหรือเอาใจใส่แล้วก็เป็นผู้ฟังที่ดีได้ด้วยนั่นเอง อันนี้ก็เป็นวิธีการที่ไม่ยากเลย แต่หลายคนก็ไม่ได้ทำตั้งแต่ข้อนี้เลยทีเดียวเชียวละครับ เพราะมัวแต่เวลาเขาพูดก็มัวแต่ไม่สนใจหรือหันไปทำอย่างอื่นกดเล่นโทรศัพท์อะไรแบบนี้นะครับ ตรงนี้แหละเป็นจุดเล็กๆที่เรามองข้ามไปนะครับ ข้อต่อมาครับข้อหก เมื่อเราเป็นนักฟังที่ดีแล้วเนี่ยเวลาเราจะเปิดประเด็นที่พูดนะครับเราก็อาจจะพูดประเด็นที่ คู่สนทนาหรืออีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยสนใจ การที่จะคุยกับใครให้สนุกไม่ใช่พูดแต่เรื่องที่ตัวเองสนใจนะครับก็ควรจะเป็นเรื่องราวที่อีกฝ่ายหนึ่งมีความสนใจด้วยนั่นเองเราก็พูดเรื่องที่เขาสนใจอาจจะต้องศึกษาทำความรู้จักบ้างครับเช่นถ้าคนที่เราอยากจะพูดคุยเขาชอบเล่นกอล์ฟเงี้ยนะครับเราก็ต้องพอมีความรู้ที่กว้างขวางในเรื่องของกอล์ฟนะครับก็เปิดประเด็นพูดในประเด็นนั้นก่อนก็ได้นำสิ่งที่ผู้สนทนาสนใจก่อนนะครับแล้วค่อยพูดไปในสิ่งที่เราต้องการจะสื่อสารก็ได้แต่ว่าอันเนี้ยก็คือเป็นสิ่งที่จะต้องมีความรู้รอบตัวหน่อยแล้วก็เป็นคนช่างสังเกตนะครับก็จะเป็นการสนทนาที่ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งนั้นรู้สึกสนใจเพราะเราพูดในเรื่องที่เขาสนใจเรื่องที่เขาชอบแบบเนี้ยก็จะนำไปสู่การสร้างมิตรภาพที่ดีแล้วก็รู้สึกดีแล้วเขาก็จะชอบเราถ้าเราเป็นนักฟังที่ดีอีกด้วยแล้วก็สามารถคุยกันรู้เรื่องในประเด็นที่เขาชอบแบบนี้แหละครับ เจ็ดครับ สิ่งสำคัญอีกข้อหนึ่งก็ต้องทำให้รู้สึกว่า เขาเป็นคนที่มีความสำคัญนะเพราะว่าอะไรใครๆก็ชอบทั้งนั้นแหละครับถ้าทำให้รู้สึกว่า เขาคนนั้นเป็นคนที่มีความสำคัญต่างๆนะเพราะว่าในปัจจุบันเนี่ยก็ เจอเจอคนมาหลากหลายแต่ว่าถ้าเกิดคนนี้ทำให้เขารู้สึกว่า คุณคือคนสำคัญของเขาเนี่ยเขาก็จะยิ่งรู้สึกดีเข้าไปใหญ่นะครับแสดงความห่วงใยนะครับหรือว่าชมในสิ่งที่ สิ่งที่เราเห็นแม้แต่เป็นเรื่องเล็กน้อยเช่นออกไปตัดผมทรงใหม่มาดูดีนะครับหรือว่าใส่เสื้อสีสวยกระเป๋าดูดีอะไรแบบนี้แต่ก็ต้องมาจากใจแล้วก็ไม่ใช่มากจนเกินไปนะอาจจะดูแล้วเสแสร้งเกินไปนะครับเกิดจากความรู้สึกภายในถ้าเรามองแล้วเออวันนี้เขาใส่เสื้อมาสวยดูดีอะไรแบบนี้ก็พูดออกมาจากใจแบบนี้แหละหรือให้ความสำคัญในมิติต่างๆแบบให้เกียรติก่อนขึ้นรถหรือว่าอะไรก็ตามทีนะครับให้อยู่ข้างหน้าก่อนอะไรแบบนี้พวกนี้แหละเป็นสิ่งที่เราแบบให้ความสำคัญกับอีกฝ่ายหนึ่งก่อนเขาจะรู้สึกดีขึ้นมาแบบนี้แหละก็เป็นสิ่งที่จะทำให้คนอื่นนั้นรู้สึกชื่นชอบในตัวคุณพูดง่ายประมาณเป็นสุภาพบุรุษอะไรแบบนี้คือให้เกียรติให้ก่อนให้ทำอะไรก่อน แบบนี้นะครับแล้วก็เป็นผู้เสียสละเล็กๆน้อยๆอะไรแบบนี้จะนำมาซึ่งความรู้สึกที่ดีของอีกฝ่ายหนึ่งแบบไม่ยากเลยทีเดียวเชียวละครับ ข้อแปดครับ รับคำติชมได้ข้อแปดนี้ก็ถือเป็นวิธีการหนึ่งนะครับที่หลายคนอาจจะรู้สึกไม่ดีเพราะว่าถ้าใครมาตำหนิติเตียนหรือว่าให้คำแนะนำหลายคนก็อาจจะไม่ชอบนะครับยิ่งสไตล์คนไทยที่เจอส่วนมากก็จะให้คำแนะนำไม่ได้จะคิดว่าไปด่าเขาแต่จริงๆแล้วคำแนะนำนั่นแหละคือสิ่งที่จะนำมาซึ่งการพัฒนาไม่ว่าจะเป็นการบริการการขายหรือสิ่งต่างๆอะไรก็ตามแต่นะครับยิ่งลูกค้าด่ามาโจ้งๆมาจากใจเนี่ยก็คือสิ่งที่เราสามารถที่จะนำไปพัฒนาได้แต่ถ้าเกิดเราปิดนะครับไม่ยอมรับคำแนะนำต่างๆนะ ก็อาจจะทำให้รู้สึกไม่ดีได้ เพราะฉะนั้นแล้วเราก็ต้องยอมรับแค่มองมุมมองให้ถูก attitude ให้ถูกนะครับว่าคำติคำชมต่างๆนะก็นำมาซึ่งการพัฒนาที่ดี เพราะฉะนั้นแล้วก็ต้องฟังแล้วก็ฟังแบบ positive คือนำมาพัฒนาปรับปรุงรับฟังนะครับ บางคนเนี่ย แค่ติหรือว่าแนะนำนิดเดียวก็จะถูกเถียงชอดชอดชอดใส่เลยนะครับ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่วิธีที่ถูกต้องนะ ต้องให้คนที่ เขาต้องการวิพากษ์วิจารณ์นะครับ หรือให้คำแนะนำติชมเนี่ยให้เขาพูดให้เต็มที่เลยนะ ส่วนเราจะพูดก็พูดหลังจากนั้นก็ได้หรือ หรือก็ควรจะฟังให้มากก่อนนะ เพราะว่าเราจะเข้าใจแล้วก็ต้องฟังอย่างเปิดใจด้วยนะครับ ไม่ใช่คิดแต่โต้แย้งอย่างเดียว เพราะว่าการที่เราฟังคำวิพากษ์วิจารณ์คำติชมอย่างตั้งใจแล้วก็นำมาวิเคราะห์เนี่ยก็จะนำมาซึ่งการปรับปรุงตัวเอง ปรับปรุงการบริการ ปรับปรุงสินค้าหรือเรื่องที่เขาคอมเมนต์เนี่ยถ้าเขาคอมเมนต์มาจากการเจอเจอจริงๆ ไม่ใช่มาจาก bias คุณจะได้ประโยชน์อย่างมากเลยทีเดียว บางคนเขาบอกว่าคำติชมนี่แหละ เป็นสิ่งที่ดีที่สุดเลย ถ้าได้มาก็จะรู้ว่าการบริการหรือว่าตัวเราหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยควรจะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางไหน เพราะฉะนั้นแล้วการที่ทำให้คนอื่นชอบสิ่งหนึ่งที่สามารถที่จะ ทำได้ก็คือสามารถที่จะแนะนำติชมต่างๆได้อย่างเต็มที่เลย เพราะเรามีมุมมองที่ดีในการที่จะรับฟังนั่นเองนะครับ ข้อต่อมาครับถึงข้อที่เก้าแล้ว ข้อที่เก้านะครับก็จะเป็นความรู้สึกของการ ให้โดยไม่หวังผลตอบแทนนะ การที่จะทำให้คนอื่นชื่นชอบบางครั้งเนี่ยเราก็เป็นผู้ให้บ้างนะครับ ให้โดยที่เราไม่ได้รู้สึกว่า ต้องการอะไรตอบแทนนะ เพราะว่าในชีวิตปัจจุบันเนี่ยการบางคนแค่คบกันก็คบกันเพื่อผลประโยชน์บางอย่างแล้วนะครับ การที่จะมีคนสักคนหนึ่งที่รู้สึกว่าให้สิ่งเล็กๆน้อยๆโดยที่ไม่ได้คิดอะไรหรือไม่ได้หวังผลตอบแทนอะไร ก็จะทำให้ คู่สนทนาหรือฝ่ายตรงข้ามเนี่ยรู้สึกดีกับคนคนนี้ ซึ่งไม่ได้มองแค่ผลประโยชน์สิ่งต่างๆ หรือวัตถุต่างๆ มากจนเกินไป ก็นำมาซึ่งพลังดีๆนะครับ แล้วก็รู้สึกดีได้นั่นเอง เป็นไงกันบ้างครับสำหรับ เก้า เทคนิคทำให้คนชื่นชอบ ก็เป็นวิธีการที่ไม่ยากที่เราสามารถที่จะปรับเปลี่ยนปรับปรุงนะครับ พฤติกรรมนิสัยต่างๆนำไปสู่การมีมิตรภาพที่ดีนะ มีแต่คนมาชื่นชอบ แล้วก็รู้สึกดีกับตัวเรานั่นเอง วันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับสำหรับ เก้า วิธีทำให้คนชื่นชอบ